สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในตอนที่3นะครับของการที่ถ้าอยากเดินบนน้ำ จำต้องก้าวออกจากเรือที่เขียนโดยท่านอาจารย์จอห์นออสเบิร์กครับและแปลโดยอาจารย์ภัทริยากาญจนมุกดา ต้องขอขอบพระคุณ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เป็นผลงานของท่านทั้งสองนั้นจะทำให้ชีวิตของเรา ได้ผ่านเสียงของศิษยาภิบาลจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ในบทที่1บทที่1นั้นมีชื่อว่าการเดินบนน้ำครับ ธีโอดอร์ รูสเวลต์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐได้เขียนข้อความเหล่านี้ครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับนักวิจารณ์หรอก ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่ชี้ว่าคนแข็งแรงจะสะดุดล้มอย่างไร หรือคนทำเรื่องนั้นควรจะทำให้ดีกว่านี้ เกียรติยศเป็นของคนที่อยู่ในสังเวียนจริงๆคืออย่างดีที่สุด ก็คือผู้ที่เป็นที่รู้จักกันถึงจุดจบแห่งชัยชนะของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และอย่างแย่ที่สุดก็คือคนที่เมื่อเขาล้มอย่างน้อยที่สุดก็ล้มในขณะที่กล้าหาญอย่างยิ่ง ดังนั้นสถานที่ของเขาจะไม่ได้เป็นพวกวิญญาณขี้อาย เย็นชาเหล่านั้นอยู่ คนประเภทที่ไม่รู้จักไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ พี่น้องครับผมอยากจะ วิเคราะห์สิ่งที่เป็นข้อเขียนของท่านอดีตประธานาธิบดีรูสเวลต์นะครับ ท่านบอกว่า มีคนอยู่3ประเภทครับ ประเภทแรกก็คือ ผู้ที่เป็นที่รู้จักกันถึงจุดจบแห่งชัยชนะของความสำเร็จก็คือคนที่ประสบความสำเร็จครับ อย่างที่สองครับก็คือคนที่ ล้มเหลวอย่างกล้าหาญ ประเภทที่3ครับก็คือพวกที่ไม่ทำอะไรเลย พวกที่ไม่ทำอะไรนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าแพ้เป็นยังไงชนะเป็นยังไง คนที่ ล้มในขณะที่กล้าหาญ พี่น้องครับเขานั้นยังมีความภาคภูมิใจครับแม้ว่าเขาจะแพ้แต่แพ้อย่างกล้าหาญครับ ฉะนั้นคนประเภทแรกไม่น่าห่วงครับเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาถึงจุดจบหมายความว่าจุดสิ้นสุดก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่พวกนี้ก็เป็นพวกที่น่าติดตามนะครับน่าไขว่คว้าเป็นที่หวังของทุกคนแน่นอนครับเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องการชัยชนะเราต้องการผลสำเร็จ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นพยายามอย่างยิ่ง เรารู้ว่าเป้าหมายของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง แต่แม้ว่าเราจะไปไม่ถึงเป้าหมายในชีวิตของเราก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับเราล้มหรือเราจบชีวิตลงในขณะที่เรากำลังต่อสู้จนถึงที่สุดด้วยความกล้าหาญนั่นคือความภาคภูมิใจครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในประเภทนี้ก็เป็นคนที่น่าภาคภูมิใจแม้ว่าเขายังไม่ได้เห็น ผลสำเร็จหรือชัยชนะของเขาก็ตาม พี่น้องครับผมอยากจะยกตัวอย่างคนประเภทนี้นะครับก็คือมิชชันนารีที่เข้ามาในบ้านเราบ้านเมืองเราประเทศไทยเรานี่แหละครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งได้บันทึกว่า คนไทยคนแรกหลังจากที่มิชชันนารีที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย คนไทยคนแรกที่รับเชื่อนะครับ ใช้เวลานาน ถึง19ปี จะต้องสูญเสียชีวิตของมิชชันนารีและครอบครัว ไปหลายคนหลายต่อหลายคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ พี่น้องครับเขายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่เห็นผลครับแต่เขารู้ว่าผลรออยู่ข้างหน้าการทุ่มเทการอุทิศการถวายตัวของเขานั้นไม่เปล่าประโยชน์แน่นอน แต่ ประเภทที่3นี่แหละครับเป็นประเภทที่น่าสงสาร น่าเวทนาเพราะอะไรครับเพราะว่าเขา ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมา คนประเภทนี้ไม่รู้จัก ชัยชนะและไม่รู้จักความพ่ายแพ้ เพราะเป็น คนที่ขี้อาย ธีโอดอร์ รูสเวลต์ ได้เขียนว่าพวกวิญญาณที่ขี้อายและเย็นชาครับ คนเหล่านี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จไม่เย็นไม่ร้อนเพียงแต่อุ่นๆนะครับนั่นคือความเสียดายเสียใจที่ชีวิตหนึ่งอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ตอบรับไม่ตอบสนองต่อการทรงเรียกการท้าทายการเชิญชวนที่มาจากพระเจ้า บทความในบทที่1นี้ มีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้เขียนก็คือท่านอาจารย์จอห์น เออร์เบิร์ต ท่านเขียนครับว่าหลายปีก่อนภรรยาของผมนั้นเตรียมการให้เราไปนั่งบอลลูน ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิด เราก็ไปยังทุ่งหรือสถานที่ที่จะปล่อยบอลลูนขึ้นแล้วนั่งในตะกร้าเล็กๆพร้อมกับสามีภรรยาคู่อื่นๆเราก็แนะนำตัวแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการพักร้อน หลังจากนั้นนักบินก็เริ่มที่จะให้บอลลูนนั้นลอยขึ้นมา เป็นวันที่ฟ้าโล่งสว่างไม่มีเมฆ เมื่อขึ้นไปอยู่ข้างบน เราก็เห็นหุบเขาที่อยู่ข้างล่าง ตั้งแต่เชิงผาของหุบเขา แล้วก็ยาวทอดไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ประสบการณ์หนึ่งครับในขณะที่นั่งอยู่บนบอลลูนนั้น มีประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่คาดล่วงหน้าว่าจะมี พี่น้องรู้ไหมครับอะไร ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ไม่คาดว่าจะมี นั่นก็คือความกลัวครับ เขาเคยคิดนะครับท่านอาจารย์จอห์นนั้นเคยคิดว่า บอลลูนเหล่านั้นมันสูงขึ้นมาถึงระดับอกแต่ใบนี้สูงแค่เข่าครับแค่เอียงวูบหนึ่งก็อาจจะทำให้บางคนถลาไปอีกด้านหนึ่งได้จึงจับมันแน่นไม่ปล่อยเลย แต่เมื่อมองไปที่ภรรยา ที่ไม่ได้กลัวความสูงไม่ได้ใส่ใจในความสูงเลย ดูเธอจะผ่อนคลายครับ ดูภรรยาของท่านอาจารย์จรจะผ่อนคลายและเธอรู้ว่ามีบางคนในตะกร้าบอลลูนที่เครียดมากกว่าผมอีก เพราะว่า คู่นั้นไม่เคลื่อนที่เลยครับยืนนิ่งแข็ง ระหว่างการลอยฟ้าของบอลลูนครั้งนี้มองเห็นทุ่งเลี้ยงม้าบนพื้นดินที่ปรากฏด้านหลังเธอ ผมก็ชี้ให้เธอดูเพราะเธอรักม้ามากและเธอก็พูดโดยไม่ได้หันหลังกลับไปดูเลย เธอเพียงแต่เหลือบสายตาไปมองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้เองครับท่านอาจารย์จรก็ตัดสินใจว่าอยากจะรู้จักกับคนที่ บังคับบอลลูนใบนี้ แล้วท่านก็คิดว่าท่านจะพยายามใช้จิตวิทยา ให้เชื่อในทุกสิ่งว่ามันจะดี แต่ความจริงๆแล้วชีวิตของเราที่อยู่บนบอลลูนนั้น ท่านอาจารย์จรรู้ว่าอยู่ในมือของคนขับบอลลูนครับ ทุกสิ่งอยู่กับบุคลิกภาพและความสามารถอุปนิสัยของเขานั่นเอง ท่านอาจารย์จรก็เลยชวนคนขับบอลลูนคุยครับว่า ปกติแล้วน้องมีอาชีพอะไรล่ะ และเริ่มขับบอลลูนล้อนี้ได้ยังไงขับมานานหรือยัง และหวังว่าอาชีพก่อนหน้านี้จะเป็นงานที่มีความรับผิดชอบสูงนะครับ หรือสามารถที่จะรับประกันในเรื่องความปลอดภัยของพวกเราทุกคนได้เพราะว่าขอบของบอลลูนนั้นมันไม่ได้สูง เหมือนกับความคาดคิดคาดหวังของท่านอาจารย์จรเลยแต่พี่น้องครับ เมื่อได้คำตอบ พี่น้องคิดยังไงครับ คนที่ขับบอลลูนนั้น เขามีอาชีพขับรถปิกอัพครับ แต่ เขาเมาแล้วขับไปชนรถบรรทุก ทำให้น้องชายเขาบาดเจ็บสาหัส และน้องชายเขานั้นก็ยังพิการอยู่ณเวลานี้ เขาจึงหันมา ขับบอลลูนแทน พี่น้องครับถ้าเป็นอย่างนี้พี่น้องคิดยังไงครับยิ่งกลัวใหญ่ใช่ไหมครับแถมคนขับบอลลูนก็อย่าบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขออภัยนะครับขรุขระเล็กน้อยระหว่างทางลงก็อย่าแปลกใจเพราะว่าบอลลูนลูกนี้ผมไม่เคยขับมาก่อน แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงตอนมันจะลงยังไง ภรรยาของอาจารย์จอนั้นก็มองมาแล้วก็พูดว่าคุณอยากจะบอกฉันว่าเราอยู่สูงระดับหนึ่ง 1,000 ฟุตในอากาศโดยคนขับบอลลูนของเรานั้นเป็นคนขับรถปิกอัพที่เมาแล้วขับดื่มแล้วชนและยังบอกกับผู้โดยสารบอกว่าไม่รู้จะนำลงยังไงด้วยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันเขารู้ว่าอาจารย์จอนั้นเป็นศิษยาภิบาลครับ เขาบอกว่าในฐานะที่คุณเป็นศิษยาภิบาลคุณทำอะไรสักหน่อยสิคุณขอพระเจ้าหน่อยสิพี่น้องครับ ตลอดเวลาในการเดินทางชีวิตของเรานะครับ ทั้งคุณและผมก็ย่างเท้า ข้างหนึ่งครับก้าวขาข้างหนึ่งไปสู่การเดินทางในบอลลูนใบยักษ์เหมือนกับที่ผมได้มีประสบการณ์ตรงนี้ และก็ มันเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยครับ และเรารู้ว่าทุกการผจญภัยนั้นก็มีความเสี่ยง แน่นอนครับเราจะทำไงต่อไป ผมอยากให้พี่น้องได้ติดตามเสียงสีบานในวันต่อไปนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ประสบการณ์ของท่านจันจร ทำให้พวกข้าพงหลายนั้นได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญ เมื่อข้าพงหลายนั้นก้าวขาเดินไปกับพระองค์ แน่นอนว่า มีความเสี่ยง แต่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้ข้าพงหลายนั้นได้มีความศรัทธาไว้วางใจพระองค์ไว้วางใจถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ไว้วางใจในการทรงนำของพระองค์และไว้วางใจในพระประสงค์ที่ดีเลิศของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพงหลายในแต่ละคน ขอขอบพระคุณพระองค์จึงขอมอบชีวิตเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้เพื่อที่พระองค์จะจัดการกับชีวิตของข้าพระองค์ตกแต่งชีวิตของข้าพระองค์เสริมสร้างชีวิตของข้าพระองค์ให้เป็นภาชนะให้เป็นเครื่องมือของพระองค์ในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลมอบพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนไว้ในการทรงนำของพระเจ้าต่อไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
มีน้ำค้างแค่เพียงหยดเดียวคงไม่พอให้ความชุ่มช่ำให้เมล็ดในดินมากมายเติบโตขึ้นมา หากพระองค์เรียกในจิตใจ ยอมได้ไหมมอบวันเวลา เพื่อนำลายหัวใจให้กลับมาหาพระองค์วันเวลาที่มีชีวิตของเราพระองค์สร้างเพื่ออะไร หากวันนี้ยินยอมเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัย เราจะเกิดผล มารวมกันเป็นเม็ดฝนเพื่อเป็นพระพรส่งไป จะตกในดินที่ใดให้รากเป็นความชุ่มช่ำไม่มีสิ่งใดเล็กน้อยเมื่อเราเชื่อฟังให้พระองค์เป็นผู้นำจะทรงทำให้เกิดผลมากมาย ใครรู้วันเวลาที่มี ชีวิตนี้ยืนยาวเท่าไร รีบรับใช้เมื่อพระองค์กลับมาจะไม่อายวันเวลาที่มีชีวิตของเราพระองค์สร้างเพื่ออะไร หากวันนี้ยินยอมเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัย เราจะเกิดผล มารวมกันเป็นเม็ดฝนเพื่อเป็นพระพรส่งไป จะตกในดินที่ใดให้รักเป็นความชุ่มช่ำ ไม่มีสิ่งใดเล็กน้อยเมื่อเราเชื่อฟังให้พระองค์เป็นผู้นำจะทรงทำให้เกิดผลมากมาย มารวมกันเป็นเม็ดฝนเพื่อเป็นพระพรส่งไป จะตกในดินที่ใดให้รักเป็นความชุ่มช่ำ ไม่มีสิ่งใดเล็กน้อยเมื่อเราเชื่อฟังให้พระองค์เป็นผู้นำจะทรงทำให้เกิดผลมากมาย รวมกันเกิดผลเปลี่ยนแปลงประเทศไทย